แล้วแกนเร็วๆอันตีอันตี
ใจเย็นเพื่อน
เลยอันตี
ใจเย็นเพื่อน โอ้
เอา
โห
อันตีแคนเออเออนั่นแหละ
ใจเย็นเพื่อน
เอ
ปั๊บกู
อ
ปั๊บกูเพื่อนโล ปั๊บกู
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดป่าไม่ทำเกมไม่ต้องพูดอะไร
เร็วมึงดู
เงียบไปป่าไม่ทำเกมอ่ะ
ไอ้ไทยมาไทยมา
เป็นนาคอนแล้วโดนติดขื่อไม่ได้นะ
มีนาคอสกำหมัด เอ้าไอ้เหี้ย
สวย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 เออสวยสวยจ้ะ
ตายตาย
เออ ถ่ายห้องถ่ายห้องไอ้แคนแคนถ่ายบัฟเออมันรีบอันติแล้วไอ้กาย โอ้ ปล่อยตายแม่งจะทำตาย
โอ้โห ไอ้โอ้
โจ๊กเกอร์มันกำลังตรวจ
ว่าเมื่อกี้มึงตายแล้วงั้นอ่ะวิ่งดันอยู่คนเดียว
ก็ไม่ต้องกลับไอ้แก ไอ้แกตาย ไอ้แก
ไม่ตายไม่ตายวิ่งได้วิ่งได้มีขานะมีขานะเป็น
ไม่งอนนะไม่งอนนะไม่งอนนะ ไม่งอนนะไม่งอนนะไม่งอนนะตาย โอ้โห
ตายด้วยนะประเด็นอะ ใจเย็นคีบ
ทีแม่งนักเลงจังวะ
แต่ใครจะกันเนี่ยกูถามหน่อย
นักตัวสกิลหมู่ไม่มีไอแคนไอแคนด้วยนะดิวไอ้สัส
เอาบนก่อนบนก่อน
แล้วกูจะฟังใครโดนบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ตัว อะโซล่านี่ป่ะวะโซล่าลาเรนเจอร์ป่ะวะที่เคยเล่นลาเรนเจอร์อะโซล่า
ไม่เป็นไร โซลาเอาอีก
ลาว
โอ้ยยังโคตรจะเก่าเลยนะยุคโซลา ยุคตั้งแต่แองกี้เบิร์ดอะ
เอ้ยกูเอาของผิด แต่ว่า
มึงก็ขายดีขายออกใหม่ไม่เสียตังค์
เอ้ย ข้าของโรมะ เอ้ยแค่ไหน
ไอแคนไม่ต้องของโลทำไม
ไม่รู้ขายให้มันขายให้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 ดูดิดูดิ
กูว่าทำไมซื้อรองเท้าวะ ทำไมกูซื้อรองเท้าวะกูก็งงเลย
ไอทีมครบห้าแล้วกดแรงเมื่อไหร่
ซ้ายเลย
ออกขวาไม่ได้หรอขวามีแค่สามคนเอง โอนเล่ทำอะไรโอนเล่โดนติดคือสามรอบกูเห็นกูเห็นกูเห็น
อย่าแซวไอ้เหี้ย
กูเห็นกูเห็นต่อหน้าต่อตากูเลย
อย่าแซว
โดนติดคือไม่ได้นะ
มีนาคอสกำหมัด เอ้าไอ้เหี้ย
สวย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 เออสวยสวยจัดสวยจัด
ตายตายตาย
สวยจัดสวยจัดไอ้เหี้ยคนที่หกว่ะ
ตาย เหี้ยเพื่อนใจเย็นดี
แล้วมานาไม่มีด้วยนะประเด็นนะ
โอ้เพื่อน
บอกว่าเมื่อกี้อย่านี้จะป่วนทีมตัวเอง เฮ้ยได้นะได้นะได้นะ
อุ้ย กูดึงคีบกูดึงคีบ
ควาย
เฮ้ยเอ็นโดตาย
นรกตามทัน เวรกรรมตามทันว่ะเพื่อน
โอ้กูดึงคีบแม่งเอ้ย
โอ้
ไม่เคยมาตัวเหลวที่หายเลย
เพื่อนลองไป เพื่อน
หมดเลยเข้าเลยหมดเลยเข้าเลยไม่มีเลื่อนนะ
ป่าไม่ทำเกมนะ ป่าไม่ทำเกมนะป่าไม่ทำเกมนะดูดิเอ้ามึง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้แก ไอ้
กูอยากลอง
เออด้วยแต่เมื่อกี้กูเห็นนะกูเห็นนะไอ้แคนฟิกเกอร์นะ
เอากูอยากลองไง อยากลองไงเหี้ย
วิกเกอร์แล้วไข่ออกไอ้เหี้ยกูโคตรฮาเลยไอ้เหี้ย
ให้กูลืมหันมาไงเหี้ย
โอ้ยโอแตกโอ้ยโอแตก กูรับไม่ได้ว่ะนาคอนเล่นอย่างเงี้ย
ตาย เอาเหี้ยกูไม่ได้คิว เพื่อนเกลิกไม่เอาเลยว่ะเพื่อนเกลิก
เอ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูจะตี
เดี๋ยวดู
ตายมึงช้า
หาอะไรกูเพิ่งมี
โอ้แล้วมึงก็ไม่บอกกูมึงบอกให้กูดูอ่ะ
เฮ้ยกูลืมดูดดับว่ะ
ดู
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวรอกูเมียนตีก่อนกายรอกูเมียนตีเดี๋ยวกูยกให้
โอ้โห
ไอ้กายไอ้กา
ไอ้กายวะไอ้กายวะ
ย ไอ้กายโยนเกม
อย่าบอก <laughs> มันรู้ ถือว่าเว็บนี้พี่ขอนะเพื่อน
แคนอย่าไปให้มันแคน
ถ่ายมาดิ มึงบอกมันเอามา20บอกมัน เอามา20ถ่ายมาถ่ายมา เอา
โอเล่ตีเบาชิบหายเลยว่ะไอ้ยี่มึงมี damage ปะเนี่ย
ไม่มีเงินเพื่อน
โอ้ยเฮียคิด
โอ้โหแม่กูยกปุ๊บล้างปั๊บเลย สวยสวยสวย
ตีนนะมึงก็ต้องตีนนะ เข้ามานี่แล้วมั้ง เข้ามานี่แล้วมั้งจะเข้ามามาก
อยากเล่นมากก็เข้ามา ป่าไม่ทำเกมไม่ต้องพูดอะไร
นึงดู
เงียบไปป่าไม่ทำเกมอ่ะ
อันนี้ถ่ายมาถ่ายมา
จะกินอะไรเลยวะ
มาไหมเนี่ย เฮ้ยสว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 ย เอายกโดนนะ
กดล้างแล้ว
อ้าวแคดดี้เราตายแล้ว
โค้ด โค้ดอยู่นะ
แล้วก็แลกมาตัวหนึ่ง
โอ้
ปล่อยตายแม่งไม่ทำตาย
โอ้โห ไอ้โอ้ย
ไม่ต้องทำปล่อยตาย พยา เอาไอ้ใจกูควรจะยกเลย เฮ้ยกูค้ำสองอยู่ช่วยกูด้วย
เอ้ ยกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเอ้ยล่าน้ำตี
ที่มันจะเอากูไม่ได้เลย
ไม่มังกรควับอยู่มังกร
มากลางกูแตกไอ้แคนมันขึ้นมาดูเฉยๆมันไม่ยอมกันให้กู
ไม่กูดึงคิ้วออกมาแล้ว
แตก 100%
เกินไป กูดึงคิ้วออกมาแล้วนะนี่มาดิมาดิ
ไอ้แคนฟิกเกอร์ขีดเออ เอาหาย เอาหาย เอากูโดดมาไหนเนี่ย
ว่าแค่
ไอ้แคนมึงเล่นเท่เกินนะ step มึงอะ step มึงเท่เกินนะเมื่อกี้
กูขำไอ้เหี้ย
ฟิกเกอร์ไม่ถ่ายหายเลยนะไอ้เหี้ย
ขำ
กุ้มว่ะไอ้เหี้ยกูกุ้มว่ะ
นี่เป็นไงสเต็ปนาคอเวียดนาม
ไม่เว้ย มันโอแตกแล้ว
นาคอเวียดนาม
แต่คอนเวนต์หนาวล่วงไปแล้วไงล่ะ
นาคอเวียดนาม
เอาดิเอลินอร์เอาหายอีกแล้วหายอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโทษ
ไม่เอา
โทษ
โอ้โอ้โอ้
แอนอะไร
แครี่แล้วอะ
โทษ
เดินเหมือนกดพูริฟายเลยมึง
ไม่มีคลิปไม่ได้พยายามตีป้อมนะเลยว่าบางทีมันก็เกินไป
กูอยากให้เกมมึงไม่จบเร็วๆไว้
มันเก่งไงมันเก่งไงมันเก่งไงดูดิโอเลอร์ไม่ยอมกันป้อมนะหนีคิวอย่างเดียวเลยนะ แคนรู้ป่าวว่าต้องทำอะไรแคน
โอ้โห
เออกูรู้เพื่อน
เร็วแคนมันมาแล้วแคนเร็วอันตี
ใจเย็นเพื่อน
เลยอันตี
ใจเย็นเพื่อน โอ้
เอาเฮ้ย
โอ้โห
อันตีแคนเออนั่นแหละ
ใจเย็นเพื่อน บับกู บับกูเพื่อนโล บับกูไอ้
โจ๊กเกอร์
ปิกเกอร์ไทย
โอ้โห
เพื่อนตายไง
โจ๊กเกอร์มันกำลังตำรวจ
เมื่อกี้มึงอันตีดักทางใช่ป่ะโอ๊ต อันตีดักทางใช่ป่ะเมื่อกี้มึงบอกกูทีนี้ว่าอันตีดักทางใช่ป่ะ
ฮะ ใช่เพื่อน
ปิกเกอร์ไทยแคน
กูเมื่อกี้ให้กูมีฟิกเกอร์ตลอดไม่ได้นะเพื่อน
เอาเดี๋ยวดิเยโด
กูก็มีแล้วตอนนี้เนี่ยเอ้ยถ่ายไม่โดนเอาไงเป็นอนาคตอีกแล้วมึงอ่ะ
เยโด ตาย
กูเดา เมื่อกี้โจ๊กเกอร์มันบินกระโดดใส่เจดเลย
เนี่ยนะ
งอนนะงอนนะ
บินโจ๊กเกอร์แม่งมา
เยอะเกินไปนะ
รู้น่าจะเล่นปีหน้าวะ ไอ้ป้อมกลางอ่ะยังไม่เดินคิวเลยน่ะ
ตัวกูมันดูเก่งขนาด 1-5 ได้เลยไอ้โจ๊กเกอร์นะมึงไปเอามันก่อนดีแคน
กูเอาไม่
แคนตายแล้วล่ะเอ้ยตี ถือว่าเอาอยู่นะถือว่าเอาอยู่นะ14แต่ฆ่ามาได้ตัวหนึ่งนะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูดันบนให้มึงดูของ
อ๋อ อุ้ยได้ อย่าไปเล่นกับใครนะเล่นกับกูก็พอนะมึงอะ
ได้แค่เล่น
ได้แค่เล่นไอ้เหี้ย
ขอให้ได้เล่น
เล่นมุกอย่างนี้แหละกูถึงว่าโดนแบนทิ้งอ่ะ
โอ้โห กูขอให้โดนกูขอให้โดน เอาบาฟ้ากูไปไหนวะ อะ
ขอให้โดน ไอ้เหี้ย กู1-5หรือเปล่า
ป้อมบนเจ็ดกับการเสียหลัก
เอา
เนี่ย
ของมึงมันไม่เปล่า
กูอะเสียสละอย่างคุ้มค่าไงกูไม่เหมือนโอเล่นะตายอย่างหมา
โอ้โห
กู
ดึงไม่ถึงวะ
หัดทำบ้างนะโอเล่นะทำตัวมีประโยชน์อะ โอ้
จะดึงแม่งก็บ่อเลยนะ
เวียดนามอีกแล้วเวียดนามอีกแล้วสเต็ปเวียดนามอีกแล้ว
เฮ้ยรอมันจะเข้ามาตีป้อมกูจะดึงแม่งเข้าบ่อด้วย
มันจะเดินมาตีลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะกาย
เออ ไง
ไอ้มีโอ๊ตไอ้มีไอ้แคนไงให้ไอ้แคนถ่ายให้ดิ
แทนมึงต้องถ่ายเข้ามาในป้อมเว้ย
เดี๋ยวไอ้แคนฟิกเกอร์ถ่ายห้าเดี๋ยวมึงรอดูแต่มึงรอดูมึงรอดูนี่โดดเหยียบดินไปก่อนทีนึง ไอ้เหี้ย ช่วย
ไปละ
ไอ้กาย
ไปละ เข้าป่าจะจบกันเกต
โอ๊ตป้อมล่างโอ๊ตป้อมล่าง
ป้อมกลางหนีป้อมกลางไงมันมาแล้ว
เฮ้ยวัดใจเลยวัดแทงดิมึงแทงให้คีบดิ ทารอนทารอนออกทารอนขายโอดินออกทารอน
ใครเอาดินออกคอไปเลย
เอ้ยเอาตอนทุนมาด้วยไหมล่ะ
เดี๋ยวกูออกขวาให้เดี๋ยวจะได้
ทีมมันจะเอ็นเกมแล้ว
ขวานแล้วสตอมเบเกอร์วะ
เดี๋ยวเฮีย แน่นอนแน่นอน แล้วกูขายจริงด้วยนะไอ้เชี่ยประเด็นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ดึงไม่มาวะ
เฮ้ยฟิกเกอร์แล้วอ่ะเอา
เฮ้ย ชิบหายละ
เออ
ฟิกเกอร์ไปเครื่องตกหรือเปล่าเพื่อนแคน ฟิกเกอร์นะทำออนเวียสนามว่ะ
มาเดี๋ยว เฮ้ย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 หยอกหยอก
นาคอเทศบาลเลยดิเฮีย
รอเล่นก่อนเลย
นาคอเทศบาลเลยดิ
นาคอนเทศบาล เทศบาลอะไรวะบ้านหนองอะไรนะ
บ้านหนองคิมุจิ
มากบกรอบเลยอะ
เออบ้านหนองกิจิไอ้สัส
ตายอะตาย
ไอ้เพื่อนกูมา เดี๋ยว
ตาย
โอกาสที่หายเลย solo carry ไม่ได้น่ะเอาตายเอา
เอาแขน เอาโอเคโอ้
แกมาช่วยแล้วเอาชิบหายกูฆ่าตัวตาย
โอ้
ไอ้
โอ้
ใจกูเหงา
ไอ้บัฟฟ้า ไอ้เจดบัฟฟ้ากูออกมาเดินได้ไงวะไอ้เหี้ย บัฟฟ้ากูตายตรงคลองไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
กูฆ่าตัวตาย
โจ๊กเกอร์เดาเหรอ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 
อุ้ยกระสุน กระสุนพระราชทาน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บัฟฟ้าเมื่อกี้บัฟฟ้าเจอวันเดอร์
กูไม่น่าฆ่าตัวตาย
ว่าจริงๆแล้วล่ะมึงดูคลิปดิ
เกี่ยวไอ้เหี้ย
อุ้ยคลิปตัวลงกระทืบ
บ้านหนองชิมจี
ใจเย็นคลิป
คลิปไม่นักเลงจังวะมึงดูดิโอ้โห
เออคลิปแม่งเดินมาแบบ
แต่ใครจะกันเนี่ยกูถามหน่อย
กูเอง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 
ขอละ
แล้วตัว skill หมู
กู
เจอคนก่อนคนก่อน
มีไอแคนด้วยนะที่กำลังจะเกิด
คนก่อนคนก่อน เจอคน
เฮ้ยคนมาตีแล้วไอ
เจอคนคนก่อน
โอ๊ต
ตีคนก่อน
โอ้ โอ๊ตไม่ฉลาดอีกแล้วโอ๊ตต้องให้สอนไง
โอ้ย เออเพื่อน